ผมผมเรียนภาพรวมของการจัดการแข่งขัน Tour of Thailand ในครั้งนี้ก่อนนะครับว่าก็ถือว่าประสบความสำเร็จอย่างดีนะครับทั้ง ภาพรวมของการ จัดการแข่งขัน แล้วก็ภาพรวมของการป้องกัน ตามมาตรการของกระทรวงสาธารณสุขนะครับแล้วก็ถือว่าการจัดการแข่งขันจักรยาน Tour of Thailand ครั้งนี้เป็นการจัดการแข่งขันในระดับนานาชาติ ครั้งแรกและก็ชนิดแรกนะครับของประเทศไทยของเรา เพราะฉะนั้น สิ่งที่พิสูจน์ผ่านมาหลายหลายวันที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องมาตรการ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการแข่งขันทุกอย่าง เราคิดว่าสมาคมจักรยานในพระบรมราชูปถัมภ์เนี่ยจะเป็น ต้นแบบนะครับของการจัดการแข่งขันกีฬาในหลาย ๆ ประเภทที่จะเกิดขึ้นในอนาคต ที่มาของการจัดการแข่งขันที่ประสบความสำเร็จเนี่ยนะครับก็ต้องประสานกับหลายหน่วยงานนะครับ ซึ่งเป็นไปตามขั้นตอนนะครับสบค จะต้องพิจารณาว่าการเชิญนักแข่งจากต่างชาติเข้ามานะครับ การที่จะต้องสร้างมาตรการเพื่อความเชื่อมั่นสำหรับ สำหรับทุกจังหวัดที่เส้นทางที่เดินทางของของนัก นักปั่นจักรยานนะครับ แล้วก็มาตรการที่จะควบคุมการแพร่ระบาดของโควิด เพราะว่า ผู้ที่เข้าร่วมแข่งขันเนี่ยเป็นคนที่เดินทางมาจากต่างประเทศนะครับ เพราะฉะนั้น ในส่วนของการกักตัวตั้งแต่เริ่มต้นนะครับ ทั้งนักกีฬาทั้งโค้ชที่เดินทางมากักตัวในสถานที่ State Quarantine หรือ Alternative Quarantine เนี่ยครับก็เป็นการ แสดง ถึงมาตรการที่ให้ความเชื่อมั่นกับศบคนะครับจนไปสู่การขอ Certificate of Arrival หรือ Certificate of Entry จนกระทรวงต่างประเทศก็ให้ ให้อนุญาตให้เดินทางมาแข่งขันได้นะครับ ท่านพลเอกเดชาก็ประสานท่านนายกรัฐมนตรีโดยตรงนะครับที่จะอนุญาตให้มีการแข่งขันในครั้งนี้นะครับ ก็ถือว่า ประสบความสำเร็จอย่างดี